ไปพี่โอ้สุดยอดเลยพี่ เยี่ยมเยี่ยมเลย
เอา อะไรนะ พากันไปไหน อ๋อ
อ๋อนี่อ๋อ อันนี้มาดูบ้าน นะครับ นาวิน อืม
เอาเข้ามาดู
อืมอืม อันอันอันนี้เท่าไหร่นะ
ก็ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ต้องสอบถามที่ฟอนต์ครับ
อืม อืมเท่าไหร่นะ
บอกบอกเขาว่าห้าพันห้า
อ๋อ อืม โอ้
ห้องมีกี่ห้องนอน หนึ่ง
แล้วก็ข้างล่างตรงด้านด้านหน้าครับ
หนึ่งสองสามห้องนอนเหรอคะ
ครับ
โอ้ ห้องวี
เอ้า เมื่อกี้อันนี้กี่ห้องน้ำคะ
ข้างบนจะเป็นสามห้องน้ำครับ
อ๋อข้างบนสาม
อืมอันนี้ห้องวีเลย
ข้างบน
พี่
มีกี่ห้อง
ร่วมกันหนีเลยนอนให้ปูเสื้อนอน
ห้องนอน
สบายครับวันนี้มา พักผ่อนนะครับผมอยู่ที่อนาเอ่อ Villa Navin นี่ครับโอ้ห้องนอนสวยงาม ห้องวี
หนึ่งห้องนอน
โต๊ะปูแบบดี โอ้แดงไปพรมแดงเลย
สามห้องนอน ห้องน้ำหนึ่งสองสาม
ครับ
แล้วมันมีห่วงไหมห่วง
เยี่ยมชม บ้านพัก โอ้
สามก็จะเอาห้องนี้ก็ โชว์ตัวเอง ตอนที่เราจะแบบ ตอน
อ๋ออันนี้ก็ใช่
นี่ฉันมาฉันมาหลังนี้หรือเปล่าวะ นี่แหละเขาถอยตรงนี้ออกมาเลย น่าจะหลังเออน่าจะหลังนี้แหละ แต่ว่าเขาเพิ่งออก แดงอ่ะ หลังนี้เหรอเออ แล้วจะซื้อ นำดู ใช่
อ่ารีวิวห้องครับผมมื้อนี้มาเที่ยว วิลล่าอย่างเหรอวิลล่ามาวินบ่นี่นะครับผมรีวิวห้องนอนครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับผม นี่ห้องนอนครับผม เตียง มาพักผ่อนครับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อนครับนี่แหละ อันนี้เป็นที่นอนของเอ่อหมาครับผมหมาสมทรงเอามามานำนะครับผม บ่ได้เอามาโอ้โอเคเลยนี่แหละภายในห้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกห้องหนึงห้องกุชชี่ โอ้อันนี้ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำโอ้ เปิดน้ำไปเพราะว่าน้ำมันดำ ไป โอ้นี่ครับผม โอ้อ่างกุชชี่นี่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดห้องนี้ เนี่ย อืม โอ้สุดยอดเลย
เย็นได้เปิดประตูมาแอร์ออกเนาะ
ตำหมักม่วง สุดยอดแล้วครับผม นี่แหละ
ป้าอันอัน
พูวิลล่ายังเกาะยังเกาะซื้อยังเกาะเหรอวินยังเกาะ
Villa Navin
Villa Navin ครับผมนี่แหละโอ้โหโปรโมทให้เขาอีกเนาะ
ป้าอัน
มีส่วนลดยังบ่เนาะ <laughs> ครับผม